สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง American Satan เป็นหนังปี สองพันสิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาขายวิญญาณให้กับซาตาน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่จอนนี่เด็กหนุ่มที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นร็อกสตาร์ชื่อดัง และเพื่อทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเขาจึงต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย และออกเดินทางมาตามหาความฝันที่ฮอลลีวูดโดยต้องทิ้งแม่ที่กำลังป่วย และเกรเชนแฟนสาวเอาไว้ที่นั่นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาก็มาถึงยังที่หมายพร้อมกับวิกมือกีตาร์โซโล่ประจำวงและทั้งสองก็ได้แวะพักที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเพื่อหาอะไรดื่มแก้กระหายจนได้พบกับชายไร้บ้านผิวดำที่ฝากกีตาร์เอาไว้กับจอนนี่เพราะเขาก็จะเข้าไปซื้อของเช่นกันและเมื่อชายคนนั้นเดินเข้าไปในร้านจอนนี่ก็บอกกับวิกว่าไอ้ขอทานคนนี้มันต้องเข้าไปซื้อเหล้ากินแน่ๆแต่เมื่อชายคนนั้นเดินออกมาในถุงกลับมีแค่ของใช้ทั่วๆไปชายผิวดำจึงพูดขึ้นว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกผมไม่ได้เก็บขวดมาทั้งวันเพื่อมาซื้อของอะไรแบบนั้นสักหน่อยหลังพูดจบชายผิวดำก็เดินจากไปทำเอาทั้งคู่ถึงกับพูดอะไรไม่ออกไม่นานนักก็มีรถอีกคันขับเข้ามาจอดพร้อมกับชายชราที่เสนอจะพาทั้งคู่ไปทัวร์รอบๆฮอลลีวูดด้วยกันแต่จอนนี่ก็ปฏิเสธเพราะคิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพที่หวังจะหลอกเอาเงินวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็มาพบกับเพื่อนอีกสามคนที่เดินทางมาจากประเทศอังกฤษเพื่อจะสร้างวงดนตรีด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยดีแลนตำแหน่งมือกลองลีโอตำแหน่งตีคอร์ดและลิกกี้ผู้จัดการวงซึ่งยังขาดมือเบสอีกหนึ่งคนถึงจะเรียกว่าวงดนตรีร็อกได้ลิกกี้เลยแนะนำให้พวกเขาได้รู้จักกับลินลี่เธอเป็นสาวทอมบอยที่มีฝีมือเล่นเบสขั้นเทพจนถึงขนาดที่จอนนี่ต้องออกปากขอให้เธอมาเข้าร่วมด้วยโดยใช้ชื่อวงว่า The Relentless นั่นเองจากนั้นพวกเขาทั้งหกคนก็ไปขอสถานที่แสดงคอนเสิร์ตที่คลับแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของร้านก็ยินดีที่จะรับพวกเขาเอาไว้แต่เงินที่ได้จะต้องมาจากการขายตั๋วล่วงหน้าเท่านั้นซึ่งจะนำมามอบให้หลังจากจบคอนเสิร์ตและมันก็หนักเอาการสำหรับวงเกิดใหม่ที่โนเนมเช่นนี้ลินลี่จึงขอแบ่งตั๋วไปจำนวนหนึ่งเพื่อจะเอาไปขายให้เพื่อนที่ทำงานของเธอส่วนทั้งห้าคนที่เหลือก็พากันเดินไปตามถนนและบังเอิญได้พบกับชายชราคนเดิมที่ได้เจอในคืนนั้นจอนนี่เลยพยายามที่จะขายตั๋วให้กับเขาแต่ชายชราคนนั้นกลับโยนเศษเงินลงไปที่พื้นพร้อมกับพูดจาดูถูกว่าพวกแกไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเว้นแต่ถ้ายอมทำสัญญากับเขารับรองได้เลยว่าพวกแกจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการซึ่งจอนนี่ก็คิดว่าชายชราคนนี้เป็นบ้าและเลือกที่จะเดินจากไปอย่างไม่ใยดีและเมื่อพวกเขายังไม่สามารถทำเงินจากงานที่รักได้จอนนี่ก็ต้องไปล้างจานเพื่อเอาค่าแรงมาใช้จ่ายและติดต่อกับเกรเชนบ้างเป็นครั้งคราวเมื่อตกดึกพวกเขาก็ต้องไปเล่นงานฟรีเพื่อสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักซึ่งฐานแฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เป็นที่น่าหมั่นไส้ของวงที่มาก่อนหน้า แต่ปัญหาก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆมันดันมีมากกว่าที่พวกเขาหามาได้ทั้งค่าที่พักค่าเช่ารถตู้และค่าเติมน้ำมันจนกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่วิกกำลังทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านขายแผ่นซีดีเขาก็บังเอิญได้พบกับเอเลียสเจ้าของค่ายเพลงชื่อดังที่ปั้นนักร้องมาแล้วหลายต่อหลายคนวิกจึงไม่รอช้าเขารีบมอบ demo ของวงและเชิญให้เอเลียสมาชมคอนเสิร์ตที่ร้านในวันพรุ่งนี้ซึ่งเอเลียสก็ดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักพร้อมกับเดินจากไปจนเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นทุกอย่างก็ผิดคาดผู้ชมได้แห่กันมาฟังเพลงของพวกเขาเป็นจำนวนมากจอนนี่จึงขึ้นแสดงโชว์อย่างสุดฝีมือก่อนที่ทุกคนจะได้รับข้อความบางอย่างและพากันเดินออกจากร้านไปจนไม่เหลือแม้แต่เพียงคนเดียวเท่ากับว่าจำนวนตั๋วทั้งหมดที่ขายออกไปจะกลายเป็นศูนย์ในทันทีและมันก็เป็นเพราะเดเมียนเจ้าของวงที่ดังกว่าได้ทวิตข้อความว่าจะจัดคอนเสิร์ตพร้อมกันนั่นเองจอนนี่เลยจะเข้าไปเคลียร์ด้วยเพราะทำแบบนี้มันเท่ากับกลั่นแกล้งกันชัดๆลิลลี่เลยบอกว่าอย่าไปมีปัญหากับเดเมียนเลยเพราะพ่อของมันเป็นทนายความที่เก่งที่สุดและที่สำคัญตอนที่เธออยู่วงเดียวกับมันก็มักจะโดนล่วงละเมิดอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะช่วยเหลือเธอได้แต่จอนนี่ก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมลิลลี่เลยขอตัวกลับบ้านเพราะเธอกลัวว่าจะมีปัญหาใหญ่ตามมาและในระหว่างที่พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่นั้นรถสปอร์ตหรูคันหนึ่งก็ขับเข้ามาและเป็นชายชราคนเดิมที่ปรากฏตัวขึ้นเขาตรงเข้ามาพูดว่าพวกแกกำลังเดือดร้อนใช่ไหมและตอนนี้เขาก็มีวิธีแก้ปัญหาให้แบบง่ายๆแต่ทุกคนต้องมาร่วมดื่มกับเขาเสียก่อนและระหว่างที่เดินเข้ามาในร้านชายไร้บ้านผิวดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในฐานะของเด็กเสิร์ฟและบอกจอนนี่ว่าบางสิ่งที่คุณคิดว่าดีมันอาจจะไม่ดีก็ได้พร้อมกับรีบเดินจากไปจากนั้นชายชราก็เริ่มพูดถึงชื่อเสียงความโด่งดังรวมถึงเงินทองที่จะเข้ามาอย่างมากมายสิ่งพวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าพวกแกยอมฆ่าใครสักคนเพื่อสังเวยวิญญาณให้กับซาตานแน่นอนว่าต้องมีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อชายชราเลยบอกให้จอนนี่รีบโทรไปหาแม่ของเขาซะและจะได้รู้คำตอบเองและเมื่อจอนนี่ลองทำตามเขาก็ได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตเพราะแม่ของเขาเพิ่งจะถูกตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งและต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษาไม่เพียงเท่านั้นเดเมียนที่ยืนดูอยู่ก็ยังเข้ามาพูดจาล้อเลียนที่สามารถพังงานคอนเสิร์ตได้ทำให้จอนนี่หัวร้อนแบบสุดๆและตัดสินใจเลือกเดเมียนเป็นเครื่องสังเวยนั่นเองพวกเขาดักรอจนร้านปิดและลักพาตัวเดเมียนขึ้นมาบนรถตู้จากนั้นก็มาจอดอยู่ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งและราดน้ำมันจนทั่วบริเวณชายชราได้ถามก่อนที่จะลงมือว่ามีใครอยากเปลี่ยนใจไหมซึ่งจอนนี่ก็ไม่แม้แต่จะหยุดคิดเขาจุดไม้ขีดและโยนเข้าไปในทันทีทำให้ไฟเริ่มลุกลามไปทั่วและไม่มีใครสามารถแก้ไขอะไรได้อีกต่อไป ชายชราจึงได้บอกว่าตอนนี้สัญญาทั้งหมดเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วต่อไปนี้จะไม่มีใครทำอะไรพวกแกได้อีกต่อไปส่งผลให้ในวันรุ่งขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับวิกก็ได้รับสายที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไปเพราะเอเลียสเพิ่งจะได้ฟัง demo ที่เขาส่งมาให้และรู้สึกว่าชอบมันเป็นอย่างมากจนอยากจะนัดให้มาเจอกันเพื่อเซ็นสัญญากับค่ายเพลงและมันก็เป็นเงินจำนวนกว่า สองแสน เหรียญหรือประมาณหกล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งมันก็เป็นแค่เงินก้อนแรกเท่านั้นส่วนที่เหลืออีกนับสิบล้านจะตามมาหลังจากที่อัลบั้มแรกถูกเปิดตัวแน่นอนว่าทุกคนก็รีบเซ็นสัญญาในทันทีและลงมือฝึกซ้อมด้วยกันอย่างหนักเพื่อจะไปถึงจุดสูงสุดให้ได้จนถึงวันที่ต้องอัดเสียงครั้งแรกจอนนี่ก็สามารถร้องออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงขนาดเอเลียสต้องเอ่ยปากชมซึ่งชื่ออัลบั้มนี้ก็คือ American Satan นั่นเองซึ่งหลังจากที่ปล่อยเพลงแรกออกไปใน YouTube พวกเขาก็แตะล้านวิวในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นและมันก็มาพร้อมกับตารางทัวร์คอนเสิร์ตที่แน่นเอียดในทันทีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้เป็นไปตามที่ชายชราได้บอกเอาไว้เหล่าแฟนคลับสาวๆได้ติดตามพวกเขาไปทุกที่ทำให้มีผู้หญิงผ่านเข้ามาอย่างไม่ขาดมือซึ่งมันก็ส่งผลให้เกิดเรื่องที่เลวร้ายขึ้นผู้หญิงวัยกลางคนได้เข้ามาที่ห้องของวิกและจอนนี่เพื่อตามหาลูกสาวที่หายตัวไปของเธอแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่พบกับอะไรที่ผิดปกติและเดินไปดูยังห้องถัดไปซึ่งเธอก็ได้พบว่าลูกสาวกำลังอยู่ในห้องกับคนอื่นๆที่เหลือในวงในทีวีจึงได้พากันประโคมข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาถูกปฏิเสธจากทุกคอนเสิร์ตในทันทีแต่มันกลับตรงกันข้ามเพราะเหล่าผู้ชมกลับยิ่งชื่นชอบและเรียกร้องพวกเขามากกว่าเดิมเอเลียสเลยโทรไปไล่คนจัดงานออกเพราะเขาต้องการให้วง Relentless ได้เล่นคอนเสิร์ตนี้ต่อไปและแม้ว่างานจะยุ่งมากขนาดไหนจอนนี่ก็จะใช้เวลาที่มีแวะมาหาเกรเชนอยู่ตลอดเท่าที่เขาจะทำได้และเมื่อมีคนรักก็มีคนที่เกลียดไม่แพ้กันพวกกลุ่มคนที่คลั่งศาสนาได้มาต่อว่าพวกเขาว่าเป็นทาสรับใช้ของซาตานทั้งสองฝั่งจึงเริ่มโต้เถียงกันอย่างรุนแรงและจบด้วยการใช้กำลังในที่สุดซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาต้องออกข่าวบนจอทีวีเพราะมีคนเสียชีวิตจากการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นแต่เอเลียสก็ได้ออกมาแก้ต่างว่าพวกเขาแค่ป้องกันตัวเท่านั้นเพราะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่าวง Relentless ไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อนและยิ่งเป็นข่าวมากเท่าไหร่จำนวนเหล่าสาวกก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยจนพวกเขาแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของซาตานไปเลยก็ว่าได้ในตอนนี้จอนนี่มีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ให้แม่ของเขาได้อยู่และที่สำคัญโรคมะเร็งร้ายก็ได้หายไปอย่างที่ไม่มีสาเหตุส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็ได้ทุกสิ่งอย่างที่พวกเขาต้องการทั้งรถหรูราคาแพงเซฟเฮาส์ส่วนตัวและลุกลามไปจนถึงยาเสพติดที่ลินลี่นำมามอบให้แก่ทุกคน ในขณะที่กำลังมึนเมาเธอก็ได้สารภาพรักกับจอนนี่ซึ่งก็ทำให้ตัวเขาที่เมาจนไม่ได้สติหลงระเริงไปกับคำพูดเหล่านั้นและพลาดพลั้งมามีความสัมพันธ์กันแบบลับๆจากนั้นมาเนื้อเพลงใหม่ๆที่ถูกปล่อยก็ส่งเสริมความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทำเอาเหล่าคนฟังหันมาทำตามราวกับถูกสะกดจิตพวกเขาจึงได้กลายเป็นข่าวบนหน้าจอทีวีอีกครั้งแต่กฎหมายก็ไม่สามารถเอาผิดได้เพราะดนตรีถือว่าเป็นเสรีภาพทางความคิดแต่ก็ทำให้ทุกคนเริ่มคิดได้ว่าพวกเขาควรจะหยุดทำเรื่องพวกนี้สักทีชายชราจึงได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อย้ำเตือนพวกเขาว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะอะไรและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็เป็นแค่การตักเตือนแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นความลับระหว่างลินลี่และจอนนี่ได้ถูกเปิดเผยให้แฟนสาวได้รับรู้และชีวิตของลิกกี้ผู้จัดการวงของพวกเขาจะถูกเอาไปเป็นเครื่องบูชายัญทางการแพทย์ได้ระบุว่าเขาเสพยาจนเกินขนาดและทำให้เสียชีวิตนั่นเองส่วนจอนนี่เมื่อเขากลับไปที่บ้านก็พบว่าแฟนสาวของเขาได้เก็บข้าวของและหนีจากเขาไปตลอดกาลซึ่งในพิธีศพของลิกกี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเพราะเขามีความผูกพันกับลีโอเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นเด็กกำพร้าที่โตมาด้วยกันเอเลียสเลยขอร้องทุกคนว่าให้หยุดใช้ยาและตั้งใจทำงานเพื่อตัวเองซะแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะถอนตัวออกมาพวกเขายิ่งเสพติดมันหนักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าซึ่งแม่ก็เหมือนจะรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะแขนของจอนนี่นั้นมันเต็มไปด้วยรอยจากเข็มในครั้งหนึ่งเขาเมาหนักจนขึ้นเวทีแทบจะไม่ไหวแต่เอเลียสก็ไม่ยอมให้ทุกอย่างต้องหยุดลงเขาสั่งให้บอดี้การ์ดลากตัวจอนนี่ขึ้นไปร้องเพลงให้ได้และทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างยากลำบากจนกระทั่งจบคอนเสิร์ตในคืนนั้นลูกค้า วี ไอ พี สองแม่ลูกก็ได้ขอขึ้นไปบนรถของพวกเขาซึ่งบอดี้การ์ดก็รู้ดีว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเขาเลยขอยึดโทรศัพท์ของทั้งคู่เอาไว้เพื่อป้องกันการถ่ายคลิปแบล็กเมย์และพาพวกเธอขึ้นไปถวายตัวให้กับรีเลนเลดข้างบนวันต่อมาเอเลียสก็เรียกจอนนี่และลินลี่มาคุยด้วยเพราะพวกเขากำลังโดนข่าวลือเล่นงานอย่างหนักเนื่องจากสองแม่ลูกเมื่อวันก่อนทั้งคู่ได้ทะเลาะกันและทำให้ความลับถูกเปิดเผยจนทำให้ผู้เป็นสามีรับไม่ได้และตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเอเลียสจึงจะขอยกเลิกงานทั้งหมดจนกว่าทั้งคู่จะไปบำบัดเพื่อเลิกใช้ยาเสพติดจริงๆลินลี่เลยอ้างว่าเธอไม่เคยมีปัญหาในการขึ้นแสดงและอย่ามายุ่งกับเธอพร้อมกับเดินหนีไปเอเลียสเลยหันมาคุยกับจอนนี่ซึ่งเขาก็รับปากไปแบบส่งๆว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเอเลียสจึงขอตัวตามไปคุยกับลินลี่ให้รู้เรื่องและในตอนนั้นเองชายชราก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาบอกจอนนี่ว่าเอาแบบนี้ละกันสัญญาทั้งหมดจะถูกยกเลิกแต่แกต้องทำพิธีสังเวยบนเวทีต่อหน้าผู้ชมนับล้านที่ยืนดูอยู่ตรงหน้าและนั่นจะเป็นการจุดประกายให้เหล่าสาวกลุกขึ้นมาทำตามและพลังของซาตานก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจอนนี่ที่มีแต่ความสับสนเต็มไปหมดเขาก็เลือกที่จะใช้ยาเพื่อแก้ปัญหาอีกครั้ง ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลและพบว่าเกรเชนได้อยู่เฝ้าเขาตลอดทั้งคืนและเมื่อเธอได้รู้ว่าจอห์นนี่ยังปลอดภัยดีเธอก็ขอตัวกลับบ้านไปทำให้เขาคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังก่อนที่จะไม่เหลือใครในชีวิตจอห์นนี่ได้เข้ารับการบำบัดอยู่หลายอาทิตย์จนสามารถเอาชนะมันได้ในที่สุดทำให้เอเรียสอนุมัติให้มีการจัดคอนเสิร์ตต่อไปได้และก่อนที่จะเริ่มงานแม่ก็ได้พาแฟนใหม่มาเปิดตัวซึ่งมันก็คือชายชราที่มอบพันธสัญญาให้แก่พวกเขานั่นเองทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งไปตามๆกันเพราะไม่คิดว่ามันจะเล่นแผนที่สกปรกเช่นนี้จากนั้นชายไร้บ้านผิวดำก็เดินเข้ามาบอกว่าอย่าเชื่อคำโกหกของมันเพราะทุกอย่างจะไม่มีทางจบลงอย่างแน่นอนก่อนที่ลินลี่จะขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งจอนนี่ก็รู้ดีว่าเธอจะกลับไปใช้ยาเสพติดอย่างแน่นอนเขาเลยตามไปเพื่อจะหยุดเธอแต่กลับกลายเป็นชายชราที่เดินสวนออกมาและเขาก็ได้บอกความลับที่น่ารังเกียจที่สุดให้ฟังว่าเขาแฝงอยู่ในร่างของลินลี่มาตลอดและคอยชักจูงให้ทุกคนทำสิ่งที่ชั่วร้ายรวมถึงเรื่องชู้สาวระหว่างทั้งคู่ด้วยและที่สำคัญข้านี่แหละคือผัวของแม่แกหลังพูดจบชายชราก็ส่งปืนให้กับจอนนี่และด้วยความโมโหเขาก็ลั่นไกใส่ชายชราในทันทีต่อหน้าผู้ชมนับล้านที่ยืนอยู่ตรงหน้าเวทีส่งผลให้พันธสัญญาทั้งหมดถูกยกเลิกและจอนนี่ก็ถูกส่งตัวเข้าคุกตลอดชีวิตในข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นชายไร้บ้านผิวดำจึงมาให้กำลังใจในฐานะผู้คุมซึ่งเขาก็คือเกรเบียลผู้ส่งสารของพระเจ้านั่นเองทำใจยอมรับมันซะนี่คือผลของบาปที่เจ้าสร้างขึ้นมาเองแต่ยังดีที่เกรเชนและทุกคนคอยแวะมาเยี่ยมเขาอยู่บ่อยครั้งซึ่งในรอบนี้เธอก็มาพร้อมกับทนายความที่เก่งที่สุดและเขาก็คือพ่อของเดเมียนนั่นเองเพียงแค่แกยอมเซ็นสัญญานี้ก็จะได้ออกจากคุกในทันทีจอนนี่เลยรู้ว่าซาตานได้ยื่นข้อเสนอให้แก่เขาอีกครั้งและจอนนี่จะตัดสินใจเช่นไรก็สามารถรับชมภาคที่สองที่มีชื่อว่า Paradise City ได้ทาง Prime Video จากเว็บ Amazon เท่านั้นสรุปคือจอนนี่และเพื่อนๆของเขาได้ทำพันธสัญญากับซาตานเพื่อแลกกับชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็มักจะมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่เสมอพวกเขาต้องคอยเพิ่มจำนวนสาวกผ่านบทเพลงที่ถ่ายทอดออกมาและยังต้องต่อสู้กับสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ลงทุกวันจนในที่สุดจอนนี่ก็เลือกที่จะยุติทุกอย่างแต่มันก็หมายถึงทุกสิ่งที่เขาสร้างมาจะต้องพังทลายไปด้วยเช่นกันหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ ห้าจุดเจ็ด คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ